ครับผมสวัสดีครับผมดูดีการดีไซน์นี่มาดูกล่อง เค พี ศูนย์ แปด นะครับตัวนี้ลูกค้าจะเอาแบบนี้นะครับเป็นไฟเรดาร์ของ รถตู้ทึบนะครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะจะเจาะรูยี่สิบมิลร้อยแล้วก็จะเป็นสาย ต่อแบบนี้ง่าย ข้างในเป็นหลอด อาร์ จี บี Full Color นะครับแบบชิป ไอ ซี ชนิดชิปใหญ่นะครับห้าศูนย์ห้าศูนย์มีหกเม็ด ในหนึ่งดวงยัดอยู่ในนี้สำเร็จแล้ววันนี้ลูกค้าสั่ง ข้างละสิบดวง เป็นชุดยี่สิบดวงนะครับพร้อมกล่อง control พร้อมอะแดปเตอร์ อ่าลูกค้าเห็นว่าสวยดีชอบแบบนี้ก็จัดแบบนี้ได้นะครับตัวนี้เป็นวิ่งตามเสียงนะใช้ในบ้าน เป็นคาราโอเกะ ว่างั้นนะครับ ปรับช้าเร็วปรับโหมด นี่เป็น standby นะครับไม่มีเพลงนะ โอเคประมาณนี้ตามเพลงดู
สาวแหล่พิเศษแม่เจ้าภาพและสาวแหล่เด้อ
โอเคครับก็ปรับสีนะครับ
ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บาดนา
อ่าปรับสีก็ประมาณนี้ครับตัวหลอดเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือยัดเข้าไปในตัวโคมเรดาร์นะครับ ขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับใหญ่แบบนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้ลูกค้าไปทำปาร์ตี้ในบ้านนะครับคาราโอเกะ ก็จะประมาณนี้ครับ control ด้วย เค พี ศูนย์ แปด พร้อมอะแดปเตอร์ต่อชุดสายให้ อ่าก็ประมาณนี้
และเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส
โอเคครับชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาแล้วกันอันนี้ชุดแปลกหน่อยก็เลยลงให้ดูนะครับมันเป็นของ อ่ารถตู้ทึบนะครับกระบะตู้ทึบที่เขาใช้ขนของนะตัวโคมแบบนี้เดี๋ยวลูกค้าจะไปใส่ในบ้านเป็นชุดวิ่งตามเพลงนะครับปกติก็จะเป็นตัว control มือถือ ที่มันวิ่งวิบวับวิบวับนะครับอ่าก็
ขอแต่น้อง
อันนี้เอาไปใส่ เป็นชุดคาราโอเกะก็สวยดีเหมือนกันครับ ได้อยู่ได้อยู่ ชอบแบบไหนก็ทักเข้ามาครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
เกี่ยวกับเรือนี่บ่ได้เลยครับ